ไปก็นี่มามิงดุดดีกับผาหาตบ่มารบตะอัรางเงี้ยจังวันอต้วะเอนี่ซึนุใบมะนี่นี่ใบมะฮะลุย a ุยลุยอ๋อวิวาวิววกว่าติเตซึนุกเขาว่าเสียงของใบมะนะอ่าเม่ะวิวาบุงบอมรม้ยก็มาเยอะจรมออ๋อซึนุกเขาะว่าเสียงของใบมะเสีฟังเสียใหญ่แล้วก็นายก็มาเป็นพยานด้วยดิแล้วก็เดกไลอัลโลมาโรบต๊กไนี่นี่ไปนี่ อ่าเป็นไปยังอ่าเป่อมะอยู่บ้านไหนคนอยู่อยู่เงเรียนลลูกอยู่ละลูกเป่อมะนกอยู่เรียงเรียงลลูกอ่าพละสอกจอดนะที่ว่นี่นายกอดเดนนี่อยู่ที่บ้านปลาอิงแต่ผมมาระบมตุอ่งพนังเนี่ยจอกนะทว่าอันนู้นวันามว่าอะไรจู่จู๊ ปลาเองตาบงมอบโต๊อ่ารังเงียาตวนี่มอมิงยถามอยู่ีมุบะฮปาตาบงมอบตอ่รังเงจยาราติวเอซีุกนันบุกงบุกงนกฟอนนี่สวยๆเลยนะมอมิซื้อขอมาประมาณห้าหมกว่าบาทเลยนะใช่ใโอ้แล้วก็ทางบ้านนี่กระถองประมาณนี้นีเจ๊นีเยไม่เจยนี่ผเจนเจนี่อาโซกนหนึ่งนะนกขาชเสียงก็มากสวยนะมมีซื้ไว้ผสมพันธุ์ Wati te, wati te, hawa mak? Bumi beli Haa, <laughs> ah, uh, <laughs> wak benih, wak benih <laughs> Orang oh, duit tokoh, haa, ah, uh, kaya Hari ni, emak, jamu nasi, oh, nasi. Oh, oh, jual buku jamu nasi Hari ini mau dah, dah lah Beli hawa emak ni <laughs> Okey, nah, emak lah, na. assalamualaikum, ikut emak, okey ni? Assalamualaikum <laughs>